วันศุกร์วันสมใจดวงรายสัปดาห์ หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ ดวงดีแต่ไม่มีความสุขหรอ ฮะ คนวันศุกร์เดอะสตาร์มาแล้ว คู่แท้ ดวงงานเด่นชีวิตเป็นไปตามแผนที่วางไว้ การลงทุนการเริ่มต้นสิ่งใหม่ การเฉลิมฉลอง การได้รับชัยชนะเปลี่ยนรอบนี้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยยิงยาวอยู่ยาวๆค้าขายกันยาวๆอยู่ตรงนี้ยาวๆเปลี่ยนงานย้ายงานก็ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยย้ายบ่อย มันคืออะไรข้อจำกัดข้อผูกมัดเงื่อนไขเหรอการถูกจับจ้องการถูกจับผิดการถูกเพ่งเล็งจะทำอะไรก็มืดแปดด้านเหรอมึนงงเหรอมันมืดแปดด้านจริงๆหรือบางทีช่วงนี้เราเบลอไพ่แบบนี้มันหมายถึงข้อจำกัดข้อผูกมัดหรือเราสร้างเงื่อนไขให้กับตัวเองมากไปแต่อีกความหมายหนึ่งอันนี้แล้วแต่จะเชื่อนะลืมแก้บน พูดอะไรแล้วลืมขออะไรแล้วลืมไพ่ใบนี้หมายถึงผีบังตามีอะไรปิดหูปิดตาปิดกั้นพิมพ์คำว่าลืมแก้บนใน Google แล้วลองทำดูก็ได้ทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่างเด็กกำพร้าคนตาบอดเติมน้ำมันตะเกียงหรือใครจะเสริมดวงนะอาจารย์มีจุดเทียนตลอดจุดเทียนเสริมดวงเห็นไหมเธอเห็นไพ่ผ้าปิดตาไหมล่ะผ้าปิดตาเนี่ยถ้ามองกันในแบบปกติทั่วไปคือเงื่อนไขเยอะข้อแม้เยอะจะทำอันนั้นก็ไม่ได้จะทำอันนี้ก็ไม่ได้ติดตรงนั้นตรงนี้ไปหมดมันเป็นไพ่ติดขัดเป็นไพ่ปิดกั้นแต่ถ้าพูดถึงสิ่งที่มองไม่เห็นก็จะมีอยู่แค่สองอย่างก็คือบนแล้วลืมแก้กับเหมือนมีผีบังตามีเส้นผมบังภูเขาเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ถ้าจะให้ทำพิธีให้ก็ทักมาส่วนเรื่องของการจะเริ่มต้นใหม่เนี่ยถ้าตัดไพ่ใบนี้ทิ้งไปได้นะการเฉลิมฉลองเนี่ยซุ้มแห่งความสำเร็จเนี่ยไพ่ใบนี้หมายถึงการแต่งงานก็ได้ คนมีคู่ดูใจกันมานาน อยากจะแต่งงานแต่งการก็ได้หรือสำหรับบางคู่ที่มีปัญหาช่วงนี้แฟนไม่ใส่ใจหรือช่วงนี้แฟนจับจ้องจับผิดเป็นพิเศษก็ไปคุยกันซะเปิดอกคุยกันนิ่งเงียบบางทีก็เหมือนคนเก็บกดนะเพราะจริงๆความหมายไพ่มาดีไพ่คู่แท้ไพ่รักแท้ไพ่การเฉลิมฉลองไพ่การแต่งงานมันมาแล้วก็คงจะต้องดีแต่ตรงนี้ต้องเคลียร์คนโสดถ้าเปิดหูเปิดตาลืมคนเก่าให้ได้เททุกสิ่งทุกอย่างแล้วเคลียร์ตัวเองโสดสวยๆหล่อๆมีโอกาสได้เจอคู่แท้แต่ต้องคบกันนานมีโอกาสได้แต่งงานแล้วช่วงนี้เสน่ห์แรงคนนั้นชวนคนนี้ชวนนะแต่ข้อเสียของการตกเป็นเป้าสายตาหรือเป็นคนที่เนื้อหอมคุณจะถูกจับจ้องจับผิดอันนี้ในกรณีคนที่ทำงานประจำ แต่ การถูกจับผิดอาจารย์มองว่าเป็นดาบสองคม คุณอาจจะอึดอัด คุณอาจจะทำอะไรลำบากกระดุกกระดิกไปไหนถูกเพ่งเล็งอยู่ตลอด แต่ถ้าคุณทำดีคุณทำได้ คุณเห็นไหม การเฉลิมฉลอง การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ หรือแม้แต่ใครจะทำธุรกิจอย่าปิดกั้นตัวเอง วางแผนชีวิตไว้ โอกาสมาแสงสว่างมา อาจจะมีคู่หูคู่พันธมิตรช่วยคิดช่วยทำช่วยสร้าง คุณอาจจะรวยแล้วก็ ทำธุรกิจนี้ได้แบบยาวๆถาวร เพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการลงหลักปักฐาน วางแผนสิ่งใดไว้จะเป็นไปตามแผน แต่มันเหมือนมีอะไรมาปิดมากั้น ทำให้มันสะดุด ทำให้มันติดขัด ทำให้มันมองไม่เห็นทางสว่าง แก้ได้ก็แก้ซะ สุขภาพ ระวังเรื่องของปัญหาสายตา ระวังเรื่องของไมเกรน โดยเฉพาะผ้าปิดตาเนี่ย สายตาน่าเป็นห่วงมากๆนะ ซื้ออะไรมาบำรุงสายตากันหน่อยก็แล้วกันนะ คนวันศุกร์นะ ใครลืมแก้บนก็พิมพ์ Google ดูก็ได้ ใครจะร่วมพิธีจุดเทียนก็ทักมาได้ แล้วก็ช่วงนี้อาจารย์ก็จะบอกว่า wallpaper อ่ะยังออกแบบได้นะ สำหรับใครที่ยังไม่มีทิศทางชีวิตเลย อาจารย์หนูงงมาก หนูไม่รู้ว่าชีวิตนี้ ปีนี้หนูต้องการอะไร มาออกแบบดวงในปีนี้กัน wallpaper อาจารย์เนี่ยเสริมดวงกำหนดทิศทางชีวิต ใส่ชื่อเราไปได้ เลือกสีมงคลได้ อาจารย์แถมฟรีเลขมงคลให้ เริ่มต้น สองร้อยสามสิบเก้า บาทรายลิขสิทธิ์นะ สนใจทักแชทมาค่ะ สวัสดีค่ะ